หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ เจ็ดสิบเจ็ด ถ้าคำคุณศัพท์ ขั้น superlative ก็คือขั้นสูงสุด แต่ลงท้ายด้วยนะครับนะ และลงท้ายด้วย ed able i o u s ing และก็คำคุณศัพท์ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยอะไรสามพยางค์ขึ้นไปให้ใช้ the most บวกคำคุณศัพท์นั้น เช่น She is the most boring person I have ever known. หล่อนคือผู้หญิงที่น่าเบื่อที่สุดที่ฉันเคยรู้จัก ต้องมี the นะครับ แล้วก็ most แล้วก็ boring นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ing ใช้ the most boring และคำคุณศัพท์ที่มีสามพยางค์ขึ้นไป ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยอะไรก็ตามนะครับ ก็ให้ใช้ the most ก็ it was the most convenient to stay here. มันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากที่สุดที่พักอยู่ที่นี่
ต่อหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ กับหนังสือ Fly with English นะครับ ของชั้นป .หก ที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับนะ ในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นี้นะครับ เรื่องทักษะการเขียนนะครับ now writing โดยคำสั่งก็บอกว่า I look at the picture on page seventy-six นะครับ ให้นักเรียนดูภาพในหน้าที่ เจ็ดสิบหก อีกครั้งหนึ่ง แล้วให้ pretend pretend นะครับ แปลว่าแสร้งทำแสร้งเป็น ก็คือสมมุติว่านักเรียนเป็น นักศึกษานะครับ ไปท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนั้นนะครับ มี หก สถานที่ ที่มีชื่อเสียงของกรุงลอนดอนนะครับ ในหน้า เจ็ดสิบหก That ซึ่งนะครับ you have just come back from London และคุณก็เพิ่งกลับมาจากกรุงลอนดอนนะครับ ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ มา หก สถานที่ดังกล่าว แล้วให้ write a letter to your friend ให้มาเขียนจดหมายนะครับ ไปหาเพื่อนของคุณ หรือเขียนอีเมลนะครับประมาณนี้นะครับ สมัยนี้ก็ ประยุกต์นะครับ เป็นเขียนอีเมลไว้ก็แล้วกัน Use the questions to help you โดยใช้คำถามเหล่านี้นะครับ เพื่อช่วยนักเรียน ดังนั้นคำถาม นี้นะครับนะ ให้นักเรียนเขียนเป็นรูปของอีเมลนะครับนะ แต่นี่คุณครูต้องขอไปด้วยไม่ได้เขียนเป็นรูปของอีเมล คำว่ารูปของอีเมลหมายถึงว่าต้องเขียนวันที่เขียนสถานที่เขียนคำนำหน้าคำขึ้นต้นนะครับ ว่าเขียนถึงใคร และก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าข้อหนึ่ง นะครับ นักเรียนไปเที่ยวที่ไหนมานะครับ แล้วก็คุณไปเห็นอะไรไปชมอะไรมาบ้างนะสถานที่อย่างนั้น ตามคำถามนะครับนะ แล้วก็อธิบายต่อไปจนตอบคำถามให้จบทั้งสี่ข้อ โดยเอา ตัวอย่างนะครับ การตอบคำถามสี่ข้อของครูอภินันท์ไปเขียนในอีเมลนะครับ เอาตามนั้นนะครับนะเพราะคุณครูเมื่อกี้ลืมทำเป็นอีเมลให้ โดยทำเพียงแต่ตอบคำถามเท่านั้นนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับนะ เพราะเขาให้เขียนอีเมลนะครับ คุณครูก็ใจลอยลืมไปไม่ได้เขียนเป็นอีเมล โอเคนะครับข้อที่หนึ่ง which places did you go นะครับ ถามเป็น past simple tense นะครับ you คุณนะครับนะ go ไป to so which place สถานที่ไหนนะครับ แล้วก็ did ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วย คุณได้ไปเที่ยวสถานที่ไหนมานะครับ What did you see และคุณไปชมไปเห็นอะไรมาบ้าง คุณครูก็ตอบเป็นตัวอย่างว่า I went to Buckingham Palace นะครับ ฉันได้ไปเที่ยวพระราชวังบักกิงแฮม และไปเห็นอะไรบ้าง I saw a black raven นะครับ ravens ก็คือนกกาเหว่าหรือว่าอีกาสีดำนะครับนะที่อยู่ที่ลอนดอนทาวเวอร์นะครับในพระราชวังนะครับนะพอข้อที่สองก็ถามว่า which place did you look uh, did you like best แล้วสถานที่ไหนล่ะที่คุณชอบมากที่สุด What did you like about it แล้วคุณชอบอะไรเกี่ยวกับมันที่ว่าชอบมากที่สุดนี่ชอบอะไร คุณครูก็ตอบเป็นตัวอย่างว่า I like the Big Bell Tower the most ฉันชอบหอนาฬิกา Big Bell นะครับ Big Ben นะครับนะไม่ใช่ Big Bell โทษทีนะครับ Big Ben Big Bell นี่หอนาฬิกาใหญ่แต่ว่าชื่อจริงๆมันชื่อ Big Ben โทษทีนะครับนะฉันหอนาฬิกา Big Ben นะครับอ่าโอเคครับอ่า I like the Big Ben Tower the most นะครับฉันชอบหอนาฬิกา Big Ben มากที่สุด because ก็เพราะว่า it was beautiful เพราะว่ามันเป็นหอนาฬิกาที่สวยงามมากๆ and an ancient architecture และก็มันเป็นสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่นะครับ architecture นะครับสถาปัตยกรรม ancient แปลว่าเก่าแก่ ต่อไปข้อที่สามนะครับก็ถามว่า which place did, uh, didn't you like แล้วสถานที่ไหนล่ะในหกสถานที่ที่คุณไปเที่ยวนั้นแล้วคุณไม่ชอบ What uh, what didn't you like about it แล้วอะไรล่ะที่คุณไม่ชอบ คุณครูก็ตอบให้ประมาณว่า I didn't like London buses นะครับฉันไม่ชอบรถบัสสองชั้นนะครับนะ ที่วิ่งอยู่ในกรุงลอนดอน because สาเหตุก็เพราะว่า they were too high เพราะว่ามันสูงเกินไปนะครับนะสองชั้น and accidents could easily happen และคิดว่ามันน่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่ารถที่ต่ำๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือแนวการตอบของคุณครูนะครับนะคือสมมุติขึ้นมาว่าความอาจความน่าจะเป็นมันน่าจะเป็นไปได้กว่ารถที่ต่ำๆประมาณนี้นะครับ แล้วแต่นักเรียนนะครับนะว่าจะเขียนสถานที่ไหนเพราะอะไรนะครับ จะเป็นจริงหรือไม่จริงไม่เกี่ยวนะครับนะคือต้องการที่จะดูว่าแต่งประโยคถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ข้อที่สี่ Will you visit London again? You คุณนะครับ visit มาเยี่ยมนะครับลอนดอนมาที่มาเยี่ยมหรือมาเที่ยว มาเที่ยวที่กรุงลอนดอน คุณจะมาเที่ยวที่กรุงลอนดอนอีกครั้งหรือไม่ Why เพราะอะไรทำไมนะครับ Why not ถ้าไม่มาไม่มาเพราะอะไรคำตอบของคุณครูพี่นันก็ประมาณว่า yes I will นะครับ ฉันจะมาเที่ยวที่กรุงลอนดอนอีกครั้งหนึ่ง because นั่นก็เพราะว่า the places are beautiful สถานที่ต่างๆที่ไปเที่ยวมานั้นล้วนแต่สวยงาม and interesting และก็น่าสนใจเป็นอย่างมาก and the architecture is worth admiring และก็สถาปัตยกรรมต่างๆนะครับ ก็ควรค่าแก่การชื่นชมนะครับนะ is worth admiring ประมาณนี้นะครับ นี่คือแนวทางการเขียนอีเมลนะครับนะโดยใช้ข้อข้อความเหล่านี้ใส่ลงไปในอีเมลนะครับ โดยการตอบคำถามของ สี่ ข้อนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นนั้นว่าหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ